นี่ก็ถึงแล้วนะครับ อำเภอภาชี อ้าว ส่งไล่ต่อแล้วกัน พิมพ์ถึงไหนแล้วนะ
ถึงอำเภอภาชี วัดเขาตะโก หลวงพ่อรวย
วัดตะโก
ไก่ตัวเบ้อเร่อเลย
ไก่นะครับ ตอนนี้ถึง 10 นาฬิกา 14 นาที เดินทางประมาณ 7 โมง
ตั้งแต่
7 โมงนะครับ
เจ้าขับมอไซค์มา
วันนี้วันจันทร์นะครับ วันจันทร์ก็บรรยากาศก็ไม่หนาแน่นนะ มีร้านค้าก็จะหยุดพักผ่อน
เขาล็อกรถหรอ
ล็อกแล้ว นี่เนาะ ที่ไหว้ปะ ดีครับผม นี่ก็มาถึงแล้วครับ เอา อย่าดึง สวัสดีครับผม ครับ สวัสดีครับผม ตอนนี้มาถึงวัดหลวงพ่อรวยนะครับ วัดตะโกนะครับ อ่ะ รอได้ไหม วันนี้น้องกาฟิลจะพาไปเที่ยวที่ไหนเอ่ย
มีธูปอยู่หรอ
อยุธยา
เอาสองผัวเมียเฮ็ดจังได๋อยู่
กลับมาจุดนี้ก็จะเป็นที่ไหว้นะครับ ก็ไม่รู้อะไร ก็ไหว้ กำลังหาดอกไม้อยู่
มีดอกไม้ก็จะว่ามีธูป
ใช่ ใช่
ไปหยอดธูปแล้วเขาก็ไหว้
แล้วก็ท่องคาถาแค่นั้นเนาะ ไป มาเที่ยวกันครับ นี่ก็จะไปไหว้นะครับ รูปเหมือนหลวงพ่อรวยนะครับ เห็นละจุดมุ่งหมายนะครับ ก็ไม่เคยมาเนาะ <laughs> ไปทางไหนดี ไปทางนี้แล้วกันนะ ทางนี้ ทางนี้ครับผม ไปเที่ยวกันเลย อันนี้ก็นะครับจะเป็นจุดนะครับที่เที่ยวอันที่หนึ่ง จุดที่สอง ที่สาม จุดทำบุญในวัดตะโกนะครับ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา
พอหลังจากนะครับเข้าไหว้รูปเหมือนนะครับขี้ผึ้งนะครับ อันนี้เป็นเข้ามา เป็นสรีระนะครับที่ยังไม่เผานะครับ ยังเก็บไว้นะครับ เป็นสรีระของหลวงพ่อรวยนะครับ เกลียบบ่าวยันบ่รู้นะครับ ไม่รู้นะครับว่าสรีระของท่านยังอยู่นะครับ เพิ่นว่าอีกจักปีก็ 90 100 ปีแล้วมั้งที่เก็บไว้หรือจั่งใดนะครับ เพิ่งรู้นะครับพี่น้อง ก็เป็นยังบุญนะครับที่มีโอกาสได้มานะครับ จุดนี้ก็เป็นรูปนะครับ บริจาคเงินแล้วก็ซื้อรูปนะครับ บูชารูปหลวงพ่อรวยนะครับ นี่คือด้านหลังนะครับ ด้านหลังของสรีระของหลวงพ่อรวยนะครับ เขาท่านทางวัดนะครับ ทำไว้ดีมากนะครับ แล้วก็มาดูนะครับ จุดด้านหลังนะครับ เห็นสรีระอย่างชัดเจนนะครับ พี่น้องมีโอกาสนะครับก็มาเยี่ยมมาชมนะครับ วัดวาอารามสวยงามนะครับ สะอาดดีนะครับ เป็นที่น่าท่องเที่ยวนะครับ และศรัทธาแรงกล้านะครับ นี่คือสรีระของท่านนะครับ พยายามได้ซูมเข้ามาให้เบิ่งนะครับ เป็นยังบุญนะครับที่ไม่เน่าไม่เปื่อยนะครับ พระเกจิส่วนมากก็จะไม่เน่าไม่เปื่อยนะครับ เก็บสังขารไว้ ให้บูชากราบไหว้นะครับ มีโอกาสนะครับ ไปเด้อพี่น้องเด้อ ใกล้ๆ นะครับ ยันเดินทางก็ไปประมาณ 150 โลนะครับ ไปกลับ 300 นะครับ จุดประสงค์นะครับ มุ่งหมายความใฝ่ฝันนะครับ เราก็ไปนะครับ ก็ไม่ได้หมดเยอะนะครับ เติมน้ำมันแล้วก็กินเล็กๆ น้อยๆ ทานนะครับ ถือว่าเป็นบุญตาของพวกเรานะครับ ที่เจตนารมณ์ไป หลังจากนะครับ ไหว้สรีระพ่อรวย แล้วก็มาเจอเพื่อนบ๊วยนะครับ เพื่อนบ๊วย เพื่อนบ๊วยน่ารักมากๆ เลยครับนะ เนี่ย บ๊วยกำลังทักทายนะครับกำลังทักทาย อย่าไปนั่งเขาได้ไหมนะ
ไม่ต้องถือโทษ
เดี๋ยวมันขวิดเอาหรอก
โอ้ยอย่าไปขยับเลยมองหน้าเฉยๆ
จูบปากที่บ๊วย
เพื่อนมองหน้าเฉยๆเพื่อนบอกจำก็ได้ไหมเนี่ย เพื่อนบอกเพื่อนจะชอบ
บรรยากาศนะครับเป็นสีเขียวนะครับเป็นสีเขียวสวยงามมากนะครับ น่าเที่ยวชมนะครับเป็นบุญบารมีนะครับที่ ได้มานะครับวันนี้คือความตั้งใจก็ตั้งนานแล้วแหละเพิ่งมีโอกาสนะครับวันนี้ กว่าจะมาได้ก็ยากอยู่นะ <laughs> ขอบคุญขอบคุณนะครับสำหรับพี่น้องนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ FC สู่สุขคนนะครับที่เข้ามาเยี่ยมมาชมนะครับช่องบ่าวยันนะครับ ช่วงนี้ก็จะไป ทางทำบุญทำทานนะครับ คือปรับตัวเปลี่ยนแปลงนะครับ เพื่อชีวิตจะ มีอะไรดีๆขึ้นนะครับคือยัง เคลื่อนสายยังก็สาย <laughs> มูเตรูบ่ แต่ว่าเราก็บ่ได้คิดหยังหลายนะก็ถือว่า เดินตามสายธรรมครับสายกลางนะครับ สายธรรมบ้างมนุษย์บ้างนะครับคนบ้างเทวบุตรเทวดา เดินดินบ้างนะครับเราเป็นคนนะครับ เราไม่ใช่พระนะครับ ก็ลองเบิ่งนะครับมีธรรมมาด้วยนะครับอยู่มา จิตใจของตัวเองนะครับ มันก็จะเป็นแรงกล้านะครับอาจจะมี งานดีนะครับหรือจะมีเงินมีทองเข้ามานะครับ ชีวิตเปลี่ยนแปลงนะครับอาจจะดีขึ้นนะครับ ไปพี่น้อง ลองเดินทางสายนี้กันเบิ่งนะครับ งดเหล้านะครับเลิกเหล้าเลิกบุหรี่นะครับก็ลองเบิ่งนะครับค่อยๆลดไปนะครับ ถึงเลิกไม่ได้ก็ลดลงนะครับก็ยังดีครับ มันก็จะเห็นเม็ดเงินที่เรา เสียไปนะครับ อย่างน้อยสมมติว่าเรากิน 400-500 หรือเท่าไหร่พันเนี่ย ลดลง ซื้อพันลดลงเหลือ500นะครับก็ยัง ประหยัดนะครับก็ยังเห็นเงินนะครับ บุหรี่นะครับเท่าไหร่60 70นะครับ เงินเกือบร้อยนะครับมื้อนึงนะครับ ค่าแรงเราไม่ได้มากมายนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับขอบุญขอบคุณที่พี่น้องเข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ ดูจบคลิปหรือเข้ามาเยี่ยมมาชมนะครับขอให้พี่น้องร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงถูกหวยเลยเบื่อสาธุสวัสดีครับผม บาย